ต้องพูดเสียงดังนะ
เจ้าค่ะ
พูดเสียงดังไหม
เจ้าค่ะ
ชื่ออะไร
น้องปัดเจ้าค่ะ
ชื่อจริง
ชยานุพัฒน์เจ้าค่ะ
ชยานุพัฒน์
เจ้าค่ะ
เด็กหญิงเปล่า หรือนางสาว
เด็กหญิงเจ้าค่ะ
<laughs> อ่ะ วันนี้จะมาท่องสอบโอวาทปาติโมกข์ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
พร้อมไหม
พร้อมเจ้าค่ะ
อ่ะ
หันธรรมยังโอวาทปาติโมกขคถาโยภะนามาเส
สัพพปาปัสสะอะกะระณัง
เสียงดัง
การไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลสูปสัมปทา การทำกุศลให้ถึงพร้อม สัจจิตตปริโยทปนัง การชำระจิตของตนให้ขาวรอบ เอตังพุทธานาสาสนัง ธรรมสามอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขันติปรมังตโปติติฆา ขันติคือความอดกลั้น เป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง นิพพานังปรมังวทันติพุทธา ผู้รู้ทั้งหลาย กล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่ง นาหิปะพชิโตปรูปคาตี ผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่ ไม่ชื่อว่าเป็น ไม่ชื่อว่าเป็นสมชิต ไม่ชื่อว่าเป็นสมชิตเลย สัมมาโนโหติปรังวิเหทยันโต ผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่ ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลย อนุววาโท อนุปฆาโต การไม่พูดร้าย การไม่ทำร้าย ปาติโมกเขตสังวโร การสำรวมในปาติโมกข์ มัตตังยุตตาปัฏฐตัสมิง ความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภค ปันตัตตสยนาสนัง การนอนการนั่งในที่อันสงัด อาทิจิตเตจะอาโยโค
หันมาหน่อย
ความหมั่นประกอบในการทำจิตให้ยิ่ง เอตังพุทธานาสาสนัง ธรรมหกอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ได้ไหม
ได้เจ้าค่ะ
อ่า เก่งมาก โอ้ สาธุ สาธุ อ่ะ คนที่สอง